ก็เราเป็นบริษัทที่ทำวิจัยทางด้าน workflow intelligent workflow เป็นหลักเนาะ หลักๆ เราทำอยู่แค่ สอง เรื่องก็คือทำ intelligent workflow ครับ หรือถ้าอีกแง่หนึ่งก็เรียกว่า agentic นั่นแหละ แล้วก็ทำในเรื่องของการ scaling ทำยังไงที่เราจะมี intelligent ที่ go production และ scale ได้นะครับในหลักๆ งานเราจะมีแค่นี้เลย ทีนี้เราทำอะไรบ้าง เราทำอยู่ สอง ส่วนก็คือเราทำ A I Management Platform ซึ่งถ้าเทียบง่ายๆก็คือวันนี้เรามีโมเดลและเรามี แอล แอล เอ็ม ที่ solid เราไปทำ agentic workflow ไปครอบโมเดลให้นั่นแหละครับ แล้วก็ช่วย implement workflow ต่างๆ intelligent workflow ต่างๆ ที่เป็น agentic เนี่ยให้ แล้วเราก็ทำการ scale ก็คือเอาไปวางบน infra ที่ถูกต้อง หรือว่าจะเป็น hybrid infra cloud หรือ on premise นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยมันก็จะมีงานอยู่ area หนึ่งที่เราโฟกัสมาก ๆ เลยก็คือการทำ document automation อ่าหลายๆหลายๆท่านคงจะเคยได้ยินเรื่องของอ่า doc ไอ อาร์ พี เอ เนาะ Robotic Process Automation อันนี้คล้ายๆกัน แต่ว่ามุ่งเป้าที่งาน document เป็นหลักเลยนะครับ ก็จะเป็น สองสาม area ทีนี้เดี๋ยวผมเอา area แรกก่อน ธีมของผมวันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ real world use case เนาะ เพราะนั้นจริงๆผมจะเล่าให้ฟังถึง use case เป็นหลักเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เอาตัวแรกก่อน วันนี้เรา work อยู่กับแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Dify Dify เองเป็น Open Source เนาะอ่าแต่ว่าเราเองเนี่ยเป็น partner กับเขาเราสามารถจัดซื้อตัวที่เป็น Enterprise License ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ สิ่งที่ทุกท่านเห็นวันนี้ likely จะเอาไปทำเองได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรามีทีมงานที่แข็งแกร่งพอเนาะอ่าทีนี้ Dify คืออะไรอ่าผมจะเริ่มอย่างนี้ก่อน เวลาที่เรามอง เอ ไอ อะครับ มันก็จะมีลำดับขั้นตอนของมันเนาะ ผมว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยู่ที่นี่ละ trial ก็คือเรามีโอกาสได้ลองเล่น ChatGPT Gemini ละ แล้วเราก็มองหาอะไรบางอย่างที่มัน enterprise มากขึ้น แปลว่าอะไร เราเริ่มเจอแล้วว่า อืม จะให้น้อง ๆ เราทุกคนใช้ Gemini นี่ข้อมูลบริษัทอาจจะหลุดหรือเปล่า หรือการทำ Agentic บน Gemini ขึ้นมาหรือ ChatGPT ขึ้นมาเนี่ย มันส่งต่อลำบากเหมือนกันนะ หรือจะติดเรื่อง costing ติดเรื่อง policy ต่างๆ เราอยากจะ jump จาก trial ไป adoption ทำได้หรือไม่คำว่า trial ไป adoption ในนัยยะนี้คืออะไร ก็มีความหมายว่า เฮ้ย เราอยากได้ฟีเจอร์คล้ายๆกับ ChatGPT หรือ Gemini หรือว่า Claude นั่นแหละ แต่รันบน private cloud ของเราได้ไหม ข้อมูลไม่หลุด หรือรันบนฮาร์ดแวร์จริง ๆ เลยได้หรือเปล่าอ่าอันนี้ก็จะเป็นความหมายของคำว่า adoption เนาะเรา centralize เรื่อง แล้วก็ adopt workflow เรา adopt คนเราไปใช้แพลตฟอร์มที่เป็น centralize แล้ว แล้วก็ shift ไปเป็น integration แปลว่าจริงๆอ่ะเราอยากจะได้ develop agent บางตัว ซึ่งทำงานบางอย่างให้เสร็จจริง ๆ ไปเลย เรา integration เข้ากับระบบปัจจุบัน เช่น การ integration ระบบ โอ ซี อาร์ เข้ากับระบบ อี อาร์ พี ก็จะเป็น layer นี้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ optimization ก็จะพูดถึง เอ๊ะทำยังไงที่เราจะปรับกระบวนการทำงานของเรา ให้มันดิจิตอลมากขึ้น ให้มัน เอ ไอ มากขึ้น intelligent มากขึ้น แต่ท้ายสุดก็จะเป็นอีกคำหนึ่งเป็น transformation ซึ่งอันเนี้ย มันก็จะไม่ใช่ Digital Transformation ละ Digital Transformation จะพูดถึงการ implement platform Digital เนาะอ่าถ้าเป็น Transformation ใน aspect เนี้ยมันคือ Intelligent Transformation แปลว่าจริงๆอ่ะเราปรับวิธีการทำงานเราให้ทำงานร่วมกับ เอ ไอ ไปเลย แปลว่าเราไม่ได้คิด workflow based on human ละ เราคิด workflow based on technology capability ต่างหากอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพกว้างๆเนาะทีนี้ ผมคิดว่าดูจาก agenda เนี่ยทุกท่านน่าจะเคยเห็นอะไรบางอย่างที่มันเป็น intelligent as a service หรือ เอ ไอ box อยู่แล้วอ่าถ้าจะเป็นฝั่งของ พี พี เอช พี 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 Dell ก็จะพูดคล้ายๆกันเนาะเอ้ยเราสามารถมี infra ที่รัน private แอล แอล เอ็ม ได้นะ แต่ปัญหาก็คือเวลาเราตั้ง แอล แอล เอ็ม ขึ้นมาจริงๆเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นขึ้นมา มันมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิ สมมติว่าเราถามไปที่ ChatGPT เราถาม summary มัน จริงๆ มันข้างล่างเนี่ย มันมี agent มี agentic workflow อยู่เยอะมากเลยนะ มันไม่ได้มีแค่โมเดลละ แต่มันพูดถึงแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้น behavior ของมันจะ based on คำถามที่เราใส่ไป แต่ว่าเวลาเราโมเดล open source มาใช้กันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น DeepSeek Open Thai จี พี ที เนี่ย พอมาใส่กันจริงๆ เนี่ย โมเดลอะเก่งละ แต่ workflow เนี่ยไม่เก่ง เพราะฉะนั้นจริงๆเวลาเราไปถามอะไรบางอย่าง เช่น summarize Harry Potter ให้หน่อย มันจะเริ่มไม่ work ละ เราก็จะเจอติดว่ามัน summarize ไม่ค่อยดีนะ ถามตอบ สามสี่ ครั้งมันมันไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่อ่าหรือบางครั้งมันก็หลอนเกินไป เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดโมเดลเรามาเป็นไฮบริดได้หรือเปล่า อะไรแบบนี้จะเป็นเรื่องราวที่มีปัญหาเนาะ แล้วถัดมา มันก็จะมีปัญหาเรื่อง small model เล็กๆ อีก เช่น เราอยากให้มัน work กับงานเอกสารนะ Vision Model ก็น่าจะทำ โอ ซี อาร์ ได้นะ แต่ข้อจริงแล้วเนี่ยมันไม่แม่นเนาะอ่าเพราะนั้นจริงๆเนี่ยเราก็จะทำวิจัยโมเดลพวกนี้เล็กๆ ขึ้นมาประกอบกับ Open Source ด้วย แล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาทำโมเดล Router Engine เนาะ แปลว่าเราสามารถรันทุกอย่างที่เห็นวันนี้ on premise ได้นะ และขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น Agent Management อ่าซึ่งจริงๆ มีหลายแพลตฟอร์มมากๆ ในโลกในโลกตอนนี้เนาะ ที่ยอดฮิตในไทยก็จะเป็น เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เนาะ แล้วก็มี ComfyUI สำหรับพี่ๆสายวิดีโอ แล้วก็จะมีตัวที่เรา work อยู่ด้วยจะเป็นตัวที่ชื่อว่า Dify ต่างกับ เอ็น เอ็กซ์ เอ็น ตรงไหนเอ่อ เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยเหมาะสำหรับงาน Automation เนาะอ่ารับอันนี้เข้ามาอีเมลมาแชทไปแล้วมัน add calendar อะไรแบบนี้เนาะ Dify เหมาะสำหรับงาน Intelligence ครับ มัน develop บางอย่างได้ลึกกว่า เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เยอะอ่าแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า แอล แอล เอ็ม Ops เนาะมัน develop application ที่เป็น workflow ได้ดีกว่า เอ็น เอ็กซ์ เอ็น แต่ตัวมันเองก็เป็น open source ลักษณะเหมือน เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เลย มีตั้งแต่ web version open source แล้วก็ enterprise ซื้อไปตั้งเองก็ได้เหมือนกัน แล้วเราก็มาคุยกันถึง เอ๊ะ แล้วเจ้าของพวกเนี้ยไปทำอะไรกันดี อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักๆวันนี้แหละ ทีนี้ จริงๆตัว Dify เองเขามี capability ค่อนข้างเยอะเนาะต่อไปหมดแล้วทุกอย่างเดี๋ยวผมพาทัวร์เร็วๆ แล้วลองทำ agent กันดูquick ๆนะครับ แล้วมาดู use case กันนะครับ หลักๆก็คือจริงๆมันมี practice เยอะมาก มี template มาเลยเนาะแล้วก็มี Service Layer มันเป็น เอ พี ไอ Gateway ได้เลย หลังจากทำ workflow เสร็จเนี่ยมันขึ้นเป็น เอ พี ไอ ได้ ข้างล่างเนี่ยมี orchestration layer มี workflow มี prompt ไอ ดี อี มี RAG pipeline มี แอล แอล เอ็ม Ops แล้วก็มี standard ที่เราสามารถ export workflow ส่งต่อไปที่อื่นได้ด้วย มันมองเป็นสคริปต์เลยนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันตัวมันเองก็กึ่งๆ จะมี เอ็ม ซี พี ติดตัวมาเลย มันมีปลั๊กอินเยอะมาก มันต่อกับนู่นนี่นั่นได้ระดับหนึ่งเลย โดยเฉพาะตัวที่มันเป็น commercial ในตลาดมันต่อได้ทุกตัวนะครับ แล้วก็ตัวมันเองก็ไปขี่ infrastructure ได้เกือบทุกยี่ห้อเหมือนกัน แล้วตัวมันเองก็ต่อ Data Source ได้ค่อนข้างเยอะ อันนี้คือภาพกว้างๆของ Tech ที่ชื่อ Dify เนาะ ทีนี้ไปแก้ปัญหาอะไร มันไปแก้ปัญหาที่เรา develop แอล แอล เอ็ม เนี่ย ถ้ามีใครที่มีโอกาสได้ develop workflow แอล แอล เอ็ม แล้วอ่ะ ก็จะพบว่า พบว่าคอนเซ็ปต์ง่ายมากเลยนะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ พูดมาเลย ทำสามนาทีเสร็จละ เฮ้ย แต่ขึ้น production เริ่มไม่ง่าย เช่น เอาไปถามตอบกฎหมาย โอ้โห กฎหมายเราถ้าเรา RAG ข้อมูลก็ซ้ำซ้อนเนาะ เออ พอเราซ้ำซ้อนเสร็จปุ๊บไปถามไม่ไม่รู้เลยมันพลิก chunk ไหนขึ้นมา ถ้ามันพลิกผิด chunk ก็ตอบผิด อ้าว แล้วถามสิบครั้ง ตอบผิดไปสามครั้ง เอ๊ะ แล้วเราจะขึ้น production ได้อย่างไร อะไรแบบนี้จะเป็นเรื่องที่เป็น barrier หลัก ๆ เลย หรือเอ้ยงั้นเราเอาตัวโมเดลที่เก่งๆเข้ามาเลย เอ๊ะแต่ต่อให้เรา run แบบนั้นนะ Data เราก็ leak เหมือนกันนะ อ่า แล้วเป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะ present data set เรา database เรา เอ พี ไอ เรา เค เอ็ม เราปลักเข้าไปเลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งอัปโหลดข้อมูลขึ้นคลาวด์เราทำได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็น point หลัก ๆ ที่การอยู่ของ Dify มันพยายามจะ solve แล้วกันนะครับ ทีนี้มันทำอะไรตัว Dify เองอย่างที่เรียนตะกี้มันเป็น Open Source เนาะ วันนี้เปิดเข้าไปที่ Search Dify ได้เลย จะไปเจอหน้า GitHub ของเขาโหลด kube มารันได้เลยนะครับ อันนี้มันเป็น Open Source ที่ค่อนข้างสำเร็จรูปและดีนะครับ ทีนี้ตัวมันเองมันทำอะไรอ่าอันนี้ผมจะล็อกอินไปให้ดูquick ๆเนาะมันทำอะไรบ้างอ่าอันนี้คือหน้าตา Dify ที่เป็น Enterprise ครับ จะมีคำว่า Enterprise ตรงนี้เนาะ ตัวมันเองทำอะไรได้บ้าง มันมี tool ครับนี่มันต่อกับได้ทุกยี่ห้อเลย เท่าที่จะคิดออกเนาะ เยอะพอสมควร มัน custom เอ พี ไอ เราเข้าไปเองได้ มัน create workflow ขึ้นมาเป็น tool set ได้เนาะ แล้วมันก็มี RAG Engine ตรงนี้เป็น RAG Engine เนาะ เราสามารถนำเข้าเอกสารเราเข้าไปได้เลย และ RAG Engine ตัวนี้ลึกกว่าตัว N ที่ เอ็น เอ เอ็น มีด้วยนะครับ แล้วก็มีส่วน Studio การทำงานก็ง่ายมากครับ create blank form ขึ้นมา เรา create agent ขึ้นมา แล้วก็ทดสอบ คุณคือ คุณคือไกด์นำเที่ยว ขั้นเทพคอยแนะนำสถานที่เที่ยวในกรุงเทพ อ่าอันนี้ก็เป็น instruction ง่ายๆเนาะ แล้วตรงนี้เนี่ย พอมันเป็น agent ที่เป็น management platform ใช่ไหมครับ มันจะเลือก เอ พี ไอ ได้เลย จะใช้ Claude ใช้ Gemini ใช้ Grok ใช้ได้ทุกอย่างเลย และเสร็จในกรณีนี้เราเลือกเอาตัว Open Source สักยี่ห้อหนึ่ง ขึ้นมาอาจจะเป็นตัวเอ่อ DeepSeek ตัว DeepSeek ก็ได้อ่าปึ๊บ ปึ๊บเราก็จะได้ ซอฟต์แวร์ที่แนะนำสถานที่เที่ยวครับ ช่วยแนะนำสถานที่เที่ยวในกรุงเทพให้หน่อยสิ ปึ๊บ โอเค ช่วยแนะนำสถานที่เที่ยวในกรุงเทพให้หน่อยสิ อ่า มันก็จะตอบตอบอ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ agent เนาะทีนี้ไอ้นี่ยังง่าย แต่ถ้าเกิดเราต้องการ workflow ที่ซับซ้อนขึ้นไปอย่างเช่นกรณีนี้ การทำ deep research มันเริ่มเป็น agentic workflow แล้วอ่าแปลว่าจริงๆ ถามอะไรไปก็ตาม มันจะเอา แอล แอล เอ็ม ตัวที่ หนึ่ง ซึ่งกรณีนี้เราอาจจะเลือกเป็น open source สักยี่ห้อหนึ่งเป็น Gemma ของ Google ก็ได้ และข้างหลังเรา open source อีกยี่ห้อหนึ่งมาสรุป ไอเดียก็คือเราถามอะไรไปก็ตาม มันจะ ไป search อินเทอร์เน็ตมา ใช้ tool ที่ชื่อว่า Tavily Search เนาะ แล้วก็ไป search มาตามนั้นจำนวนครั้งที่เราใส่ไป แล้วก็ summarize ครับ สมมติเราใส่ไปเลยต้องการ สี่ สรุปสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา สรุปสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาล่าสุด อ่า workflow มันก็จะวิ่งไปแล้วก็ไป create นู่นนี่นั่น แล้วมันก็จะไป search สี่รอบตามที่เรากำหนดไว้ แล้วมันก็กลับมาเขียน report ให้เรา อันเนี้ยมีความน่าสนใจสองเรื่อง มันใช้โมเดล Open Source ร่วมกับโมเดลที่เป็น Commercial ครับ แล้วมันก็เขียน Deep Research ขึ้นมา อันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ Deep Research ที่รันอยู่บนเว็บเนาะ อ่ารันอยู่บน ChatGPT ซึ่งถ้าเราเปลี่ยน Search ล่ะ ในกรณีที่เราเปลี่ยน Search นิดเดียว เราเปลี่ยนจาก Search ที่เป็น Search ธรรมดา แต่ว่าเป็น ตัวที่เป็น Dataset ที่เป็น Healthcare อย่างเช่น flow เดิมเลย แต่ว่าเราเปลี่ยนตรงเนี้ยจาก Search อะ กลายเป็น Search ข้อมูลทาง Healthcare แทนไปต่อ PubMed ตรงๆ เป็น PubMed Search เนาะ flow เนี่ยก็จะกลายร่างเป็น Deep Research แต่รันบน Healthcare Research เราสามารถถามสรุป paper สรุป research ได้เลย ขณะเดียวกันถ้าเราเปลี่ยนไอ้ tool ตรงเนี้ยเป็น เค เอ็ม ของเรา มันก็จะเป็นการทำ deep research บน dataset เราเหมือนกัน อันเนี้ยคือความหมายของตัว workflow ที่เป็น agentic เนาะ เราสามารถ design workflow แบบนี้ได้ขึ้นมาเลย ทีนี้จากตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี เอ พี ไอ เราสามารถเอาสิ่งนี้hook เข้า LINE และสั่งงานจาก LINE ได้เลย หรือต่อเข้ากับแอปพลิเคชัน ให้มันปริ้นเป็น พี ดี เอฟ ออกมาให้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ มี log monitoring มีแชทบอทเรียบร้อย อันนี้ถ้าเป็น Enterprise Level เนี่ยมันจะ comply ในเรื่องของ Enterprise มาหมดเลย แปลว่าจริงๆเนี่ยมัน comply พรบคอมแล้วด้วยนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ Dify เนาะ ทีนี้พอเรามี tool ที่ดี มี knowledge ที่ดี เราก็จะเริ่มทำ agentic ได้จริง ๆ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราจะ pick มาให้ดูสัก สองสาม ชิ้นเนาะที่เป็น agentic workflow จริง ๆ อย่างเช่นกรณีนี้ อ่า อันนี้เป็น restaurant ที่ออสเตรเลียเนาะเขามี พี โอ เอส อยู่แล้ว เขามี พี โอ เอส ที่รับออเดอร์อยู่แล้วเนาะ แต่ปกติตอนนี้ใช้คนคีย์เนาะ แล้วก็มีระบบหลังบ้านที่ทำ อี อาร์ พี อยู่แล้ว ปกติก็ใช้คนคีย์เหมือนกัน somehow ถ้าเกิดเราต่อเอา workflow เข้าไปต่อเนี่ย มันจะทำแบบนี้ พอเราถามไปปุ๊บ สิ่งที่ซอฟต์แวร์มันทำเนี่ย มันก็จะไปถามคนก่อนว่า เฮ้ย ตกลงคุณน่ะ จะจองโต๊ะหรือซื้อกลับบ้าน อ่า ถ้าจะจองโต๊ะ มันจะเริ่มถามว่าคุณมากี่คน สูบบุหรี่ไหม มีเด็กหรือเปล่า ต้องการ private หรือเปล่า แล้วจะสั่งอาหารอะไร ถ้าต้องตกลงจะจอง มันจะเริ่มถามเบอร์โทร พอถามเบอร์โทรเสร็จปุ๊บ ถามเวลา ถามคน แล้วมันจะส่งหน้า payment เพราะว่าที่ออสเตรเลียมันอาจจะต้องโอนมัดจำก่อนเพื่อจองโต๊ะ อ่ะพอโอนมัดจำเสร็จปุ๊บระบบมันเช็คว่าเอ้ยโอนสำเร็จแล้วนะ มันยิงข้อมูลเข้า พี โอ เอส ได้เลย เพื่อ book โต๊ะ ระหว่างนั้นมันก็query ข้อมูลว่าโต๊ะว่างหรือเปล่ามาด้วย แต่กลับกันถ้าเกิดเขาจะกลับบ้านมันจะถาม address ถามเบอร์โทร แล้วก็ยิงต่อไปที่ระบบ ordering ก็ พี โอ เอส นั่นแหละที่ส่งไปที่main ไอครัวให้เขาเริ่มทำอาหาร อันเนี้ยเป็น agentic approach เลย แล้วมันก็ support multiple language แล้วมันก็ยังถามตอบกับข้อมูลเมนูได้ด้วยนะ เราสามารถใส่เมนูลงไปใส่ ingredient ใส่วิธีทำแล้วสรุปได้เลยว่าถ้ากินแพ้ถั่วกินอะไรได้กินอะไรไม่ได้ อะไรแบบนี้เป็น agentic จริง ๆ ซึ่งทำงานจริง ๆ ซึ่งวันนี้เรา deploy ไป launch รับออเดอร์แล้วที่ลงที่ร้านอาหารที่ออสเตรเลีย อันนี้ก็จะเป็น agentic จริง ๆ ตัวหนึ่งเนาะเราสามารถใช้แพลตฟอร์มพวกนี้ implement ขึ้นมาได้ลึกๆ ทีนี้นี่คือ agentic โดยทั่ว ๆ ไปอ่ะทีนี้ถ้าเกิดเรา introduce layer ที่เป็น intelligent เข้าไปอีกล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นงานของเราอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เราทำในส่วนที่เรียกว่าเอ่อ Document Process Automation ถ้าเกิดเรา Dify มาใส่กับ capability การวิเคราะห์ภาษาไทยล่ะ มันก็จะเกิด tool set นี้ขึ้นมาเนาะ เวลาเรามองงานเอกสารนะครับ มันจะเป็น แปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคืองานมันง่าย แต่เยอะ เช่นการกรอกใบเสร็จเข้าระบบ อีกด้านหนึ่งก็เป็นงานยากแต่ไม่เยอะ เช่น การรีวิว customer การให้ credit scoring การรีวิวเอกสาร อย.ว่าให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่าน เราสามารถทำให้มันง่ายได้ โดยที่เอาทำระบบ support system ไป summarize เรื่องราวส่งให้กับเจ้าหน้าที่เนาะ อ่ะเราสามารถทำแบบนั้นได้ ทีนี้มันก็จะมี หก key feature นะครับ ฟีเจอร์แรกก็คือ คิว เอ over document เรามี document เยอะๆ เราสามารถเอาสิ่งเนี้ยไปประกอบ และทำเป็นแชทบอทได้ เช่น กรณีอย่างนี้ เราไปทำแชทบอทตัวนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นแชทบอทจริงเนาะที่ใช้จริงที่กรมคุ้มครองสิทธิ์เนาะหลังบ้านมาหน้าตาอย่างนี้เราใส่กฎหมายเข้าไปเยอะมาก แต่ละกฎหมายพวกนี้ไม่ใช่เอาเข้าตกๆนะครับ มันเข้าผ่านการ transform เอกสารทั้งหมดด้วย มันผ่านการคัดกรองร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเนาะแล้วก็มี prompt system แล้วเราก็เลือกโมเดลเป็น จี พี ที เนาะเราสามารถถามอะไรแบบนี้ได้เลย เจ้านายไล่ออกเพราะว่าหายใจแรง เจ้านายไล่ออกเพราะหายใจแรงเกินไป ฟ้องได้ไหมครับมันก็ตอบแหละ แต่ว่ามันตอบแบบมี reference ทางกฎหมายด้วย แล้วเราก็ทำ fine tune โมเดลให้มันฟิตกับกฎหมายได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นกรณีเนี่ยจะเป็นท่าง่ายก่อน คือเราเองเนี่ยใช้โมเดลที่เป็น existing เลย แต่จะมีบางโมเดลบางเรื่องที่เรา fine tune โมเดลขึ้นมา อย่างเคสเนี้ยมันก็จะตอบตอบ มันตอบเป็นกฎหมายด้วยนะ แล้วมันก็มี reference อย่างละเอียดว่ามันเอามาจากมาตราไหน part ไหน paper ไหน ถ้าจะฟ้องกลับชนะไหมครับ แล้วมีขั้นตอนอย่างไรอะอะไรแบบนี้มันก็จะสามารถถามตอบแบบนี้ได้เนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า คิว เอ over document เรามี เค เอ็ม ของเรา เราอยากถามตอบ เช่นคู่มือการทำงาน คู่มือ manual คู่มือ marketing เราสามารถทำได้เลย โดยที่ไม่ได้ใช้แรงมากนักเนาะ ถัดมาคือ document pre-screening อันนี้คืออะไร อันนี้เราจะโชว์ตัวหนึ่งที่เราทำให้กับอย.แห่งประเทศไทยเรานี่แหละ อันนี้เป็นเวลาที่เราส่ง ส่งเอกสารเข้าอย.ครับ สมมติเราเป็นผู้ประกอบการสักอันหนึ่งเนาะ จะส่งเครื่องมือแพทย์สักอันหนึ่งเข้าอย.เนี่ยไป approve เนี่ย ใส่เอกสารกันที่ยี่สิบสามสิบฉบับ นี่คือหน้าจริงของอย.เนาะ วันนี้ go live ไปละ พอเราใส่เข้าไปปั๊บ สิ่งที่ซอฟต์แวร์ทำเนี่ย มันทำแบบนี้ฮะ ไปดูผลลัพธ์กันเลย อ่า นี่ มันช่วยเจ้าหน้าที่ตรวจครับ ตรวจทุก checklist นี้ มี checklist ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ข้อที่ต้องตรวจเนาะ แล้วมันให้ scoring ให้เหตุผลทั้งหมดเลย เพราะนั้นเจ้าหน้าที่สามารถย่นเวลาในการประมวลผลเอกสารนะครับ เหลือสั้นมาก ๆ ได้ จากเทคโนโลยีที่เป็น document automation แบบ pre-screening เนาะ ในขณะเดียวกันตรวจอะไรง่ายๆ เช่น บัตรประชาชนตรงทะเบียนบ้านไหม อันนี้ automate ทำได้เลย อันนี้จะเป็นท่าตรวจที่ advanced เลย เราสามารถตรวจฟอร์มพวกนี้ได้ทั้งหมด เช่น คน submit อาหารหมามาทำไมชื่อภาษาอังกฤษมันเป็น cat food ล่ะ บอกว่าเอ่อครีมทาผิว แต่ทำไมข้อบ่งใช้เป็นกินล่ะ อะไรที่มันไม่ make sense เราสกรีนออกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คืออีกหนึ่งฟีเจอร์ก็คือฟีเจอร์นี้นะการเอาไปทำในเรื่องของ document review document review คืออะไร เราเริ่มต่อกับฐานข้อมูลชุดอื่นๆ และเราก็เอาไปรันจริงๆ ผลก็คือเราสามารถสร้างซอฟต์แวร์อย่างกรณีนี้เราใส่โลโก้กับใส่แบรนด์เนมเข้าไปเนาะ พอเราถามไปปั๊บ มันจะเอาสิ่งเนี้ยไป search กับเว็บโลโก้ทั้งโลก แล้วก็มีspawn agent มา สาม ตัว agent สามตัวนี้คุยกันเอง และสรุปว่าโลโก้เนี่ยจด ไอ พี ประเทศไหนได้บ้าง ข้างในมี agent ที่เก่งกฎหมายทุกประเทศ เราใส่ข้อมูลกฎหมายเข้าไป มี agent ที่เก่ง Image agent เก่ง Image นี้มันจะไป scrape Image โลโก้คล้ายๆกันมาหมด แล้วก็เปรียบเทียบความเหมือนคล้ายให้ว่าเฮ้ยโลโก้เนี่ยมันซ้ำกับใครบ้าง แล้วก็มีโลโก้ที่มีเอ่อที่เป็น name analyzer ไอ้คำเนี้ยมันเป็นคำหยาบหรือคำไม่ดีสำหรับในประเทศไหนบ้าง หรือมีประเทศไหนห้ามจดคำลักษณะแบบนี้บ้าง หรือมีประเทศไหนจดคำแบบนี้ไปแล้วในหมวดหมู่ที่คุณเลือกก็ออกเป็น report ขึ้นมา real time เลย ซึ่งพอเราไปรันจริงๆ ก็จะได้ full report เหมือนที่ทนายเขียนเลย ซึ่งอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันไปทำงานยากให้ง่ายขึ้นมากเนาะ แล้วให้ทนายมารีวิวอีกทีหนึ่ง สิ่งนี้ก็จะ automate ได้ อันนี้ก็จะเป็นภาพการทำ document automation ในเรื่องของรีวิวเนาะ แล้วก็กลับกันก็จะมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ extraction เนาะ ถ้ามีผมว่าใน session เนี้ยมีพี่ๆพูดถึง โอ ซี อาร์ ค่อนข้างเยอะเนาะ ซึ่งจริงๆ โอ ซี อาร์ มัน generation leap ไปแล้วเนาะ วันเนี้ย Tech โอ ซี อาร์ มันไม่เหมือนเดิมละ มันแต่ก่อน โอ ซี อาร์ เนี่ยมันมันไม่เข้าใจเอกสารอะไรเลย แต่ตอนเนี้ย โอ ซี อาร์ มันเข้าใจเอกสารขึ้นมากๆนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ flow เดิมเนี่ย สมมติว่าเราอยากจะได้ total ออกจาก paper อะครับ เราก็ต้องตีฟอร์มใช่ไหม แล้วเราก็มาบอกว่านี่ total นี่ address นี่ ไอ ดี card นะ แต่พอเรา introduce ในเรื่องของ intelligence เข้าไปอะครับ เรื่องมันเปลี่ยนเนาะ ผลที่ได้เนี่ยก็คือเราสามารถ deploy script สักชุดหนึ่ง ซึ่งเข้าใจเอกสารจริง ๆ มันเข้าใจเอกสาร finance จริง ๆ แล้วมันแกะข้อมูลโดยไม่สนใจ format เลยได้ ผลก็คือเราจะได้แพลตฟอร์มที่หน้าตาแบบนี้ออกมาครับ อันเนี้ยจริงๆก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เราต่อยอดมาจาก Dify ตะกี้นี่แหละ แต่ว่าสิ่งที่เราทำต่อก็จะมีโมเดลเล็กๆอีกหลายตัว เช่น เราไปแกะใบเสร็จ อย่างกรณีนี้เราอยากเราสมมติเราเห็นใบเสร็จชุดเนี้ย somehow เราอยากได้ข้อมูลแบบนี้แหละที่มีโครงสร้างเนาะ หรือเราเห็นใบเสร็จแบบนี้ อ่าหรือเราเห็นใบเสร็จแบบนี้อ่า จะสังเกตว่าใบเสร็จที่ snap จากมือถือเนี่ย likely โอ ซี อาร์ แบบเดิมจะอ่านไม่ได้ละ สาเหตุก็คือ layout มันสลิปนะครับ มันสลิปนิดหนึ่งมันจะเบี้ยวนั่นเบี้ยวนี่นิดนึง แต่พอเราทำ เอ ไอ เข้าไปปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราเอาตัว โอ ซี อาร์ เดิมมาพัฒนาต่อเป็น extraction service แทนละ แปลว่าจริงๆเนี่ย จากเอกสารรูปทั้งเนี้ย เราได้ข้อมูลโครงสร้างแบบนี้ออกมาเลย แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือ แทนที่จะบอกมันว่าข้อมูลอยู่ตรงไหน ข้อมูลนี้อยู่ตรงไหนเนาะ แต่โมเดลบอกเราแทนว่าข้อมูลเนี่ยเอามาจากตรงไหนของ paper นี่ เพราะฉะนั้นจริงๆการตรวจเอกสารจะง่ายขึ้นมากๆ และการนำเข้าเอกสารเนี่ยก็จะมีความกว้างมากๆเหมือนกัน อย่างเคสเนี้ยถ่ายมาปั๊บ work เหมือนกันเลย อ่าเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือขีดความสามารถของ โอ ซี อาร์ เนาะ พอเรามี โอ ซี อาร์ ที่ดี และมันแม่น มันก็จะเริ่มทำอะไรแปลกๆได้หลายๆอย่าง เช่น กรณีนี้อ่าเราไปดู use case จริงๆกันสักอันหนึ่งเนาะ ปึ๊บ อันนี้คือบัตรประชาชนนี่คือทะเบียนบ้านนี่คือสูจิบัตรครับ คำถามก็คือ เอ๊ะ แล้วเด็กคนเนี้ยมาขอพาสปอร์ตเราให้เขาไหม การที่จะตอบตัดใจเรื่องนั้นได้ต้องไปดูสูจิบัตร เพราะว่าคุณพ่อไม่ได้มาด้วย แต่คุณแม่มา เขากลัวพาลูกหนีเนาะต้องไปดูสูจิบัตรว่าพ่อรับรองบุตรไหม แล้วก็ต้องไปดูทะเบียนบ้านว่าตกลงอยู่กับพ่อหรือแม่กันแน่ อ่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำเนาะซึ่งพอเรามีเทคโนโลยีที่ดีพอเราจะทำแบบนี้ได้ครับ เราสามารถ pass รูปเข้าไปเลยพรึบ แล้ว มัน automate extract ข้อมูลออกมาหมดก่อน แต่ว่ามันไม่ได้ทำแค่ automation เนาะ มันทำ checklist ด้วย ตกลง condition ไหนผ่านหรือไม่ผ่านบ้าง อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำ document automation เนาะ ทีนี้พอเรามีอะไรแบบนี้ที่ดีมากๆแล้ว เราก็จะเริ่มทำ document automation ด้านอื่นๆได้ เช่น กรณีของเอาไปทำในเรื่องของการ compile ที โอ อาร์ อัตโนมัติ อ่าการเอาไปทำในเรื่องของ automation การเขียน paper เชิงลึก เช่นในกรณีนี้อ่าเราจะยกตัวอย่างนี้อันสุดท้ายละอ่า เขียนโครงการระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อลดงานเอกสารให้กับกระทรวงการคลังเวลา สิบสอง เดือนงบประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท อันนี้เป็น Agentic ครับ ซึ่งเราได้มาจากการเอา ที โอ อาร์ ที่มีอะมาสแกนเนาะแล้วก็แกะ มันจะไม่ใช่แชทบอทปกติละ แปลว่าเรา fine-tune โมเดลด้วยนะ แล้วก็ให้มันช่วยเขียนเอกสารนำเสนอของงบประมาณ government ได้เลย และเขียนเต็มๆค่อยๆเขียนไปจนครบทุกข้อแล้วสามารถ adjust ตรงนี้ได้หมดเลย เติมข้อมูลอะไรปุ๊บปุ๊บมันสามารถทำได้เนี่ยก็คือเราเอาเทคโนโลยีที่เป็น โอ ซี อาร์ ไปสแกนเนาะสแกนเสร็จปุ๊บเก็บข้อมูลกลับ พอเก็บข้อมูลกลับเสร็จปุ๊บ เราข้อมูลเหล่านั้นมา train พอ train เสร็จปุ๊บเรา introduce agentic workflow เข้าไป ให้มันค่อยๆเขียนทีละ section section ให้เรา มันก็จะเขียน paper เนี้ยค่อยๆเขียนทีละนิดทีละนิดให้จบอ่าแล้วมันก็ประเมินทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีการเอาข้อมูลหน่วยงานรัฐทั้งหมดเราใส่ด้วยนะ เพราะนั้นจริงๆเนี่ยมันใส่มันจะเขียนมาสอดคล้องตั้งแต่แผนยุทธศาสตร์ชาติไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แผนองค์กรเหมาะสมกับหน่วยงานเขียนเองหมด เพราะนั้นจริงๆคนเนี่ยมีหน้าที่ตรวจเฉยๆละว่าสิ่งนี้มัน make sense หรือเปล่า และตัว paper ที่ใช้เขียนก็ถูกเขียนมาตาม practice ที่ดีของ government ด้วยนะ แปลว่าจริงๆมัน learn pattern มาจากเอกสารขาขึ้นที่ข่าวของประมาณ document ค่อนข้างเยอะเลย แล้วเราก็ทำสิ่งนี้ออกมา อันนี้ก็คือการเอาไปทำในเรื่องของ document generation ซึ่ง use case เยอะมากๆ แต่เวลามันน่าจะน้อยเกินไปที่จะคุยกันทั้งหมดละนะครับ ก็ summarize ครับ เราเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องของ Intelligence at Scale ครับ เราช่วยออกแบบ Intelligence ให้ แล้วเราก็เอาไป scale โดยการทำ partnership กับตัว global platform เนาะ จริงๆเป็น open source ทั้งหมด หลังจากที่ implement intelligent workflow แล้ว สามารถเอาไปรันที่ไหนก็ได้ พอรันที่ไหนก็ได้เสร็จปุ๊บ เรามีในส่วนของ solution เชิงลึกที่ทำ document automation วิ่งตั้งแต่สร้างเอกสาร สแกนเอกสาร สรุปจดประชุม เปรียบเทียบ วิเคราะห์สรุปจาก database ออกมาเขียนเลยเป็น report อะไรพวกเนี้ยมันเป็น part ของ automation document automation ทั้งหมดเลย จาก database เขียน summarize report daily ทุกวัน อะไรแบบนี้ครับ เราสามารถเข้าไปช่วย implement intelligence แบบนั้นได้ แล้วก็สิ่งนี้มา deploy at scale ให้ได้อ่ะก็ประมาณนี้ครับ